กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง alotest นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จัดให้ตามคำขอนะครับเพื่อนๆอยากฟังเรื่องผีนะครับบางคนบอกให้เล่าเรื่องผีเกี่ยวกับในเรือนจำนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เอาแบบผีชาวบ้านชาวบ้านไปก่อนนะครับนะผีที่ผมเคยพบเคยเห็นสมัยเด็กๆนะครับถามว่ามันเป็นผีหรือไม่อันนี้อาจจะเป็นเพราะนะครับเบอร์ภาพหลอนหรืออะไรก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเรื่องผีเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะเล่าประสบการณ์ในวัยเด็กให้ฟังนะครับนะ สมัยผมเป็นวัยรุ่นก็เริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับตอนนั้นผมอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับนะ ที่หมู่บ้านผมเนี่ยมันมีคนตายนะครับนะคนตายเป็นคนตายท้องกลมนะเอาศพไปจากกรุงเทพนะครับแล้วในหมู่บ้านผมเนี่ยไม่เคยมีคนที่ตายท้องกลมเลยนะสัปปะลงสัปเหร่อเนี่ยก็ไม่เคยทำศพตายท้องกลมนะครับก็ต้องเอาสัปเหร่อจากที่อื่นนะครับที่เขามีความชำนาญเรื่องทำศพตายท้องกลมมาทำนะครับเพราะว่ามันต้องมีการผ่าเอาเด็กออกจากนะครับตัวแม่นะครับนะแล้วก็เอาไปฝังดินนะครับเขาจะแยกกันนะส่วนแม่เนี่ยเอาเผาส่วนลูกเนี่ยเอาไปฝังดินไว้นะครับนะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะทีนี้หลังจากตายไปนะครับความเฮี้ยนก็เกิดขึ้นนะครับนะมันมีคนที่นะครับไปหาปูหาปลานะครับผ่านแถววัดนะครับได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องได้ยินเสียงเหมือนนะครับนะแม่กล่อมลูกนะอันนี้ไม่ใช่พล็อตเอามาจากหนังไทยหรืออะไรนะครับนะอันนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสมัยผมเป็นเด็กเลยนะครับนะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าตามบ้านนอกเนี่ยนะครับทุกหมู่บ้านเนี่ยส่วนมากจะมีวัดนะครับแล้ววัดเนี่ยส่วนมากนะครับถ้าไม่อยู่ท้ายหมู่บ้านก็อยู่นะครับหน้าหมู่บ้านนะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะมันจะเป็นทางผ่านเข้าหมู่บ้านส่วนมากนะครับนะวัดเนี่ยอยู่ติดถนนนะครับนะเป็นทางผ่านที่จะเข้าหมู่บ้านนะครับไม่ท้ายหมู่บ้านก็หลังหมู่บ้านมันจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับส่วนมากวัดตามชนบทมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าเฮ้ยมึงไปจำเอาพล็อตเรื่องมาจากไหนหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมก็จะเล่าตามที่ผมเคยสัมผัสเคยเห็นมานะครับนะทีนี้นะครับความเฮี้ยนของผีตายท้องกลมเนี่ยมันก็นะเป็นที่กล่าวขานกันพอสมควรนะครับในหมู่บ้านนะครับคนที่เขาออกไปหาปูหาปลาเนี่ยเวลาเขาเดินผ่านนะครับบริเวณวัดนะเขาก็จะได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องเหมือนคนร้องนะครับนะกล่อมลูกนะครับนะเขาก็จะนำมาเล่าต่อๆกันนะครับในหมู่บ้านนะครับนะแต่มันไม่ได้ถึงขนาดว่าหลอกคนแบบว่านะครับวิ่งใส่คนหรือว่าอุ้มลูกให้เห็นนะครับเขาก็ได้ยินแค่เสียงนะครับนะทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับผมนะครับคือว่า หลังจากที่ความเฮี้ยนหรือว่าเรื่องราวของผีตายท้องกลมเนี่ยนะครับได้แพร่สะพัดไปในหมู่บ้านนะครับนะผมก็ได้ยินอยู่บ้างแต่ผมเป็นวัยรุ่นผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะครับนะผมไม่ได้ไปออกหาปูหาปลานะครับเลิกเรียนเสร็จผมก็ไปขี่รถเล่นกับเพื่อนไปดูหนังไปดูหมอลำนะครับตามภาษาเด็กบ้านนอกนะครับนะทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าวันนั้นอ่ะผมไปเที่ยวงานกับเพื่อนนะครับไปกันหลายคนนะครับแต่คนในหมู่บ้านเนี่ยที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยมีผมกับเพื่อนนะครับขับมอเตอร์ไซค์ไปสองคนนะแล้วก็ไปสมทบกับเด็กวัยรุ่นหมู่บ้านอื่นอีกประมาณ เจ็ดแปด คนนะครับนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกันนะครับนะไปดูหนังหมู่บ้านอื่นนะพอถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละก็ชวนกันกลับนะก็ขี่รถกลับมาด้วยกันหลายคนนะครับนะประมาณเก้าคนสิบคนเลยนะครับทีนี้พอขี่มาเรื่อยๆนะครับต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับหมู่บ้านนะครับเหลือผมกับเพื่อนสองคนนะครับที่ต้องขี่รถเข้ามาในหมู่บ้านซึ่งทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันต้องผ่านวัดอ่าซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าศาลาพักศพหรือว่าเมรุเผาศพเนี่ยมันอยู่ติดถนนเลยเวลาเราขี่รถเข้าหมู่บ้านเนี่ยเราต้องผ่านนะครับหลังศาลาพักศพ ผ่านข้างเมรุนะครับเผาศพนะทีนี้ผมกับเพื่อนเนี่ยนะครับขี่ผ่านกันประจำก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับนะพอขี่ไปนะครับใกล้จะถึงบริเวณศาลาพักศพนะเพื่อนผมเนี่ยมันก็ตีไฟสูงอยู่แล้วนะครับนะเวลาขี่รถกลางคืนนะครับมันทางเปี่ยวนะพอตีไฟสูงไปปุ๊บนะครับมันไปเจอร่างขาวๆนะครับนะตัวมันก็บอกว่าเป็นเด็กทารกนะซึ่งอยู่ห่างจากหน้ารถไปเนี่ยประมาณสิบเมตรได้นะครับนะมันบอกว่าเฮ้ยเด็กทารกนะมันพูดเป็นภาษาถิ่นนะครับว่าเป็นเด็กน้อยนะครับนะเป็นเด็กน้อยนะผมเองก็มองไปนะครับนะก็เห็นรูปร่างลักษณะคล้ายๆเด็กทารกนะครับนะนอนดิ้นอยู่กับพื้นถนนนะครับนะผมก็เลยหยุดรถนะแล้วก็เอาไฟรถเนี่ยส่องไปนะครับนะพอส่องไปปุ๊บแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเด็กทารกจริงๆ นะคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยลูกใครว่ามาวางไว้อย่างนี้นะแต่ในใจลึกๆของผมเนี่ยนะครับผมก็นึกถึงว่าเฮ้ยไม่ใช่เราโดนผีหลอกแล้วหรอแต่ผมไม่กล้าพูดกับเพื่อนไงนะต่างคนก็ต่างมองหน้ากันก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมันเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะยังไงก็ขี่ไปดูนะยังไงก็ต้องขี่ไปดูนะครับเพื่อให้มันรู้ว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะครับนะเชื่อไหมครับพอผมขี่รถค่อยๆขับไปนะครับนะส่องไปที่ตัวของเด็กทารกนะครับที่นอนอยู่บนพื้นถนนนะขี่ไปใกล้ใกล้ใกล้พอใกล้ปุ๊บ เหมือนเด็กทารกเนี้ยนะครับกระโดดเข้าข้างทางผมก็บอกเฮ้ยอะไรวะทำไมกระโดดเข้าข้างทางได้วะ ทีนี้ผมกับเพื่อนนะครับก็เอาไฟเนี่ยส่องข้างทางนะครับมันเป็นพุ่มไม้เล็กๆอยู่ข้างทางนะครับ ก็ลงไปหานะเอาไฟส่องต้นไม้เนี่ยที่อยู่ข้างทางนะครับลงไปหานะครับเดินรอบพุ่มไม้ก็ไม่มีอะไร นะแล้วก็เลยพากันขับรถเข้ามาในหมู่บ้านนะครับนะพอมาถึงหมู่บ้านปุ๊บก็มานั่งเล่นที่บ้านผมแล้วก็คุยกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะหรือว่าเราตาฝาดหรือว่าเราตาลายนะครับเห็นหมาเห็นแมวนะครับเป็นเด็กทารกนะเพราะว่าเด็กทารกเนี่ยไม่น่าจะกระโดดเข้าพุ่มไม้ได้นะแต่เพื่อนผมก็ยืนยันว่าเฮ้ยมันเป็นเด็กทารกจริงๆนะมันนอนเหมือนมีแขนมีขาดุกดิกนะครับนะนอนห่อผ้าอยู่นะถ้าเป็นหมาเป็นแมวมันต้องยืนสี่ขานะผมเองก็ไม่ได้แน่ใจนะครับว่าเป็นเด็กทารกหรือว่าเป็นผีนะครับที่เป็นลูกของคนตายท้องกลมนะครับมาหลอกผมผมเองก็ไม่แน่ใจเพราะผมเองก็เมาเหล้านิดนึงนะครับนะแล้วประเด็นก็คือว่านะครับ กระโดดเข้าพุ่มไม้นะครับแล้วเราหาไม่เจอนะกลัวว่ามันจะเป็นหมาหรือแมวเพราะว่าในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับมันจะมีพวกแมวที่เป็นแมวป่านะครับนะหากินอยู่ตามทุ่งนาอะไรเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับนะเวลาเราออกไปหายิงหนูหรือว่าหาปูหาปลาตอนกลางคืนนะครับเราก็จะเจอแมวพวกนี้นะครับคนต่างจังหวัดเขาเรียกว่าแมวเป้านะครับนะก็คือแมวป่านั่นแหละนะครับนะแมวตัวใหญ่ๆวิ่งตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับอยู่ตามต้นไม้นะครับนะทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเป็นอะไรนะครับนะอันนี้ก็คือประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนะครับที่ผมเคยเห็นนะครับผมเห็นเป็นตัวเลยนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเด็กทารกจริงๆหรือว่าอาจจะเป็นแมวอาจจะเป็นหมาก็ได้นะครับเพราะว่าพอขี่รถเข้าไปใกล้ๆนะครับ มันกระโดดเข้าพุ่มไม้นะถ้ายังอยู่กลางถนนแล้วผมไปเจอว่าเป็นเด็กอันนี้ก็คือผีหลอกแน่นอนนะแต่ทีนี้นะครับพอมันกระโดดเข้าพุ่มไม้แล้วเอาไฟส่องนะเดินหารอบพุ่มไม้เล็กๆมันไม่เจอนะมันก็อาจจะเป็นแมวหรือว่าหมานะบวกกับอาการมึนเมาของผมอาจจะทำให้ผมตาลายก็ได้นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนะครับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับนะมันพิสูจน์ไม่ได้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้นะที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง alotest ขอบคุณครับผม